คุณรู้ไหมว่า ความสุขเริ่มจากอะไร เริ่มจากได้คิด ได้เรียนรู้ ได้ลงมือทำ ลองผิด ลองถูก ได้อยู่กับตัวเอง รู้จักตัวเองในอีกแบบ และลงมือสร้างโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้ง แล้วคุณจะรู้เองว่า ความสุขเริ่มจาก วันสุข สุขที่ได้ให้โอกาส